เรื่อง การอธิษฐานของเรานะคะ เราสามารถทำให้คำอธิษฐานของเรากลายเป็นโมฆะไปได้ยังไง นะคะ บ่อยครั้งที่ผู้คน ทำให้คำอธิษฐานของตัวเองที่เพิ่งจากไปเป็นโมฆะ พวกเขาอาจจะอธิษฐาน หรือบางทีก็ขอให้คนอื่นๆอธิษฐานให้ แต่จากนั้น ก็พวกเขาเนี่ยแหละค่ะ ทำให้คำอธิษฐานของตัวเอง หรือความเชื่อของคนอื่น ที่ได้อธิษฐานเผื่อพวกเขาไป เป็นโมฆะได้ ยังไง โดยการพูดสิ่งที่เป็นความ คิดแง่ลบค่ะ คือแบบทำลายคำอธิษฐานของตัวเองด้วยการพูดแง่ลบ นะคะ ดังนั้น เขาไม่ได้พูดด้วยความเชื่อ นะ มันไม่ใช่ความสงสัยด้วยนะคะ ข้าพเจ้าเคยรู้จักกับผู้รับใช้ท่านหนึ่ง ที่ได้ขอให้ข้าพเจ้าและคนอื่นๆอธิษฐานเผื่อเรื่องบางเรื่อง เผื่อเรื่องสำหรับลูกชายของเขา แต่อย่างไรก็ตามในขณะเดียวกัน ที่ตอนที่เขาอธิษฐานเผื่อลูกเขา เขาก็จะพูดกับลูกชายของเขาว่า ลูกจะไม่มีวันประสบความสำเร็จในชีวิต พ่อไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับลูกดี พ่อน่ะทำทุกอย่างที่พ่อทำได้ไปแล้วนะ พ่ออธิษฐานซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ก็ดูเหมือนว่า คำอธิษฐานของพ่อ มันไม่เคยทำให้อะไรดีขึ้นเลย ผู้ชายคนนี้ กำลังสารภาพถึงความพ่ายแพ้ สารภาพถึงความล้มเหลว แทนที่จะเป็นชัยชนะและความเชื่อ เขากำลังก่อให้เกิดความสงสัย และความรู้สึกไม่มั่นคงขึ้นในตัวลูกชายของเขา และนี่เป็นสาเหตุว่า ทำไมหลายคน จึงสูญเสียลูกๆของตนไป ในขณะที่เราอธิษฐานเผื่อลูกๆในบ้านของเรา เราจะต้อง ไม่ทำสิ่งใดที่ เป็นการทำให้ ประสิทธิภาพของคำอธิษฐานของเราเป็นโมฆะ เราจะต้องสร้างความมั่นใจ และความไว้วางใจในลูกๆของเราขึ้น เราจะต้องปลูกฝังความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยในพวกเขา ก่อนที่ข้าพเจ้าจะแต่งงาน ข้าพเจ้ามักจะพักอยู่ในบ้านของ ผู้รับใช้พระเจ้า ในระหว่างการประชุมฟื้นฟู และข้าพเจ้าก็รู้สึกสงสาร ลูกๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ข้าพเจ้าจำลูกชายวัย12คนหนึ่ง ของผู้รับใช้ท่านนั้นได้เป็นอย่างดี พ่อแม่ของพวกเขาไม่มีความอดทน แล้วก็อารมณ์ร้อนกับเขา คือ มักจะบอกกับเขาอยู่เสมอว่า ลูกของเขาไม่มีวันประสบความสำเร็จในชีวิต และเขาก็ ไม่ประสบความสำเร็จจริงๆเขาทำให้หัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่นั้นแตกสลาย ผู้ชายคนนั้นแต่งงานหลายครั้ง และเขาก็ไม่เคย จัดเตรียมสิ่งต่างๆกับครอบครัวของเขาเลย พ่อแม่สองคนนี้ อาจจะอธิษฐาน แล้วขอให้คริสตจักรของเขาอธิษฐานเผื่อ พวกเขาอาจจะต้องเสียน้ำตามากมาย หรือแม้กระทั่งอดอาหาร แต่ชีวิตของพวกเขา มันมีผลทำให้ ประสิทธิภาพของคำอธิษฐานของพวกเขามันเป็นโมฆะ จากจุดยืน ฝ่ายวิญญาณ เช่นเดียวกับจุดยืน ฝ่ายธรรมชาติ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับลูกๆในวัยเด็กนั้น เป็นสิ่งที่ สร้างชีวิตของพวกเขาขึ้นเมื่อเป็นผู้ใหญ่ ให้ช่วงเวลาเหล่านั้นมันบริบูรณ์ในฝ่ายวิญญาณ และมีความหมายต่อลูกๆของท่าน ใช้ชีวิต ให้เหมือนกับสิ่งที่ท่านพูด และร่วมมือกับพระเจ้าไม่ใช่ต่อต้านพระองค์ ข้าพเจ้ายังเคยเห็นลูกๆของผู้รับใช้พระเจ้านั้นถูกละเลย นะหลายครั้ง มัวแต่สนใจสิ่งต่างๆ แทนที่จะสนใจในลูกๆของพวกเขาพวกเขาก็มัวแต่ แบบทิ้งเอาไว้ทิ้งเด็กเอาไว้ นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าพเจ้าบอก กับคนในครอบครัวเสมอว่า แน่นอน เราจะต้องดูแลคริสตจักร แต่เราจะต้องดูแลลูกๆอย่างดีที่สุดด้วย นะ ในคริสตจักรแห่งแรก ที่ข้าพเจ้าเป็นศิษยาภิบาล หลังจากที่เราแต่งงานกัน ข้าพเจ้าได้รับแจ้งว่า เป็นธรรมเนียมของพวกเขาที่ ศิษยาภิบาลจะต้องสอนในชั้น เรียนพระคัมภีร์สำหรับผู้ชาย และผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย แล้วก็ ภรรยาก็จะต้องสอนชั้นเรียนผู้หญิง ข้าพเจ้าก็บอกพวกเขาไปว่า ไม่เป็นไรเพราะว่าในส่วนนี้ ข้าพเจ้าจะแบ่งจัดสรรเวลา เอาไว้อีกแบบหนึ่ง ข้าพเจ้าจะให้เวลากับครอบครัว เป็นอันดับแรก นะคะ ดังนั้น แล้วพวกเขาก็บอกว่า แต่นี่มันเป็นธรรมเนียมของคริสตจักรนะ เราทำแบบนี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วอ่ะ20 กว่าปีแล้ว แล้วข้าพเจ้าก็ตอบไปว่า ก็ตอนเนี้ย ผมเพิ่งจะเปลี่ยนธรรมเนียมไง นะเราจะรวมชั้นเรียนทั้งสองชั้นแล้วก็สอนเพียงชั้นเรียนเดียวในห้องประชุมใหญ่ แล้วก็ ผมเองจะเป็นคนสอนเอง ส่วนภรรยาของผมนั้น เขาจะไม่สอนผมจะให้เขาไปดูแล ลูกๆนะแล้วเมื่อเขาถามผมว่าทำไม ผมก็บอกเขาว่า ผมจะเทศนา และเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักร ส่วนภรรยาของผม เขาก็จะอยู่ดูแลในส่วนที่เป็นด้านหลังบ้าน นะคะ แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะมีหลายๆคนตั้งคำถามนะว่า มันใช่หรอ นั่นแหละค่ะ ต้องเรียงลำดับให้ดีนะคะพี่น้อง พระเจ้ามาที่หนึ่ง ครอบครัวนะคะต้องมาอันดับรองลงมาก็คือ สามี หรือภรรยา ต่อมาก็คือลูก และท้ายที่สุดก็คือคริสตจักร นะคะเพราะว่าถ้าครอบครัวพังคริสตจักรก็พังไปด้วย นะคะ ดังนั้น สิทธิอำนาจในการอ้างสิทธิ์ของครอบครัวเป็นยังไง ผู้เชื่อทุกคนมีสิทธิอำนาจในครอบครัวของตนเอง เรามีสิทธิอำนาจในครอบครัวของเรามากกว่าในที่อื่นๆ พระธรรมกิจการบทที่16ข้อ31บอกเราว่า จงเชื่อและวางใจในพระเยซูเจ้า และท่านจะรอดด้วยทั้งครอบครัวของท่านด้วย ในการอธิษฐานเผื่อครอบครัวของพวกเขาผู้คนมากมายต้องดิ้นรนและอ้อนวอนพระเจ้าให้ช่วยครอบครัวของพวกเขาให้ได้รับความรอด แต่พวกเขาไม่เคยสนับสนุนคำอธิษฐานของพวกเขาด้วยการอ้างสิทธิ์ในพระสัญญา ดังนั้น พวกเขาจึงอธิษฐานในความมืด แทนที่จะอยู่ในความสว่างแห่งพระวจนะของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์หลักของเรากล่าวว่า คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า เรารู้ว่าความรอดของลูกๆของเราเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า พระองค์ก็จะทรงโปรดฟังเรา และถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเราเมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆเราก็รู้ว่าเราจะได้รับสิ่งนั้น ใน1ยอห์นบทที่5ข้อ14ถึง15หากเรารู้ว่า พระเจ้าทรงโปรดฟังเรา เราก็ไม่จำเป็นจะต้องคอยอ้อนวอนพระองค์ให้ช่วยลูกๆของเราให้รับความรอด นี่ไม่ได้ มีความหมายว่าทางครอบครัวจะมาหาพระเยซูคริสต์ในชั่วข้ามคืนนะคะ แต่ขณะที่เรายืนมั่นคงอยู่ในความเชื่อ และขอบพระคุณพระเจ้า พวกเขาก็จะได้รับความรอด การที่เรายังคงทูลขอและอ้อนวอนพระเจ้าต่อไปเรื่อยๆ เป็นการสารภาพว่าเราไม่ได้เชื่อ ว่าเราได้รับในสิ่งที่ทูลขอ หากเราเชื่อจริงๆว่าเราได้รับในสิ่งที่เราได้ปรารถนาจากพระเจ้า เราก็จะขอบพระคุณ พระองค์สำหรับสิ่งนั้นตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ ท่านเห็นไหม ในบางครั้งเรามีท่าทีหรือทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ไม่ได้มีความเชื่อที่ถูกต้อง เราอาจจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเขาบอกให้เราทำหรือคนอื่นๆเขาทำกัน แต่หากเราต้องการจะเห็นผลดี เราจะต้องมีความเชื่อสำหรับคำตอบอยู่ภายในหัวใจของเราเอง ความคิดที่ว่าลูกๆของเราจะไม่ได้รับความรอด ไม่เคยอยู่ในหัวของข้าพเจ้าเลย เพราะข้าพเจ้ามีสิทธิอำนาจ และฤทธิเดชในครอบครัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอธิษฐานถึงพวกเขาเพียงครั้งเดียว และกล่าวอ้างถึงความรอดของพวกเขา โดยมีพื้นฐานอยู่บนพระวจนะของพระเจ้า เมื่อความคิดที่บอกว่าพวกเขาจะไม่ได้รับความรอดมาเยือนข้าพเจ้าเมื่อไหร่ ข้าพเจ้าจะปฏิเสธความคิดนั้นโดยทันที ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้ามีความมั่นใจ มีความกล้าหาญว่าลูกๆของเราจะได้รับความรอด เพราะข้าพเจ้าอธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อเรารู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อคนหลงหายเป็นอย่างไร เราไม่ควรที่จะอธิษฐานเช่นอีกเลย เจ้าหากเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ ขอโปรดช่วยคนนี้ให้รอดด้วยเถิด เพราะเรารู้ว่านี่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่ช่วยให้เขารอดนะพี่น้อง ในวันนี้อ้างสิทธิ์ของเรานะพี่น้อง 1 ยอห์นบทที่5ข้อ14ถึง15บอกไว้ว่า และนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระเจ้า คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็จะทรงโปรดฟังเรา และถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเรา เมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆ เราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่เราทูลขอนั้นจากพระองค์ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัส